นี่ ไก่ไข่นะครับตอนเย็นๆประมาณสัก ห้าโมง เราก็ตักแหนแดงที่เพาะจากข้างนอก มาให้มันกินที่หน้าคอกนะครับนี่มันก็กินโปรตีนสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ <coughs> นี่ครับ อยู่แบบธรรมชาติครับ นี่ครับ มีกรง ล้อมกันหมานะครับ ราคาไม่แพงนะครับตะข่ายนี้ก็ สามสิบเมตรประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับเอามาล้อม นี่คือโรงเรือนของมันนะฮะ นี่ครับฐานที่ห้าไก่ไข่ไก่ชนบาทเดียวหมายความว่า ผมมีต้นทุนอาหารให้ไก่ไข่ ทั้งอาหารของมันทั้งแหนแดง นะครับมันกินตกวันละบาทเท่านั้นเองครับ นี่ครับต้นไม้ที่เราปลูกเพื่อไม่ให้ไก่ไปทำลายแล้วก็ใช้ตะข่ายกันไว้ก็ไม่เข้าอะครับ อันนี้ล้อมๆก็เป็นแหนแดงครับมันจิกกินหมดอะฮะ อิสระภาพนะครับรอบๆก็ปลูกพวกตะไคร้พวกถั่วไว้กินด้วยนะฮะเป็นรั้วกินได้ วันนี้ได้ไข่อยู่สี่สิบเอ็ดฟองนะครับ <coughs> นะครับก็ ข้างในก็มีอาหารของไก่ไข่ให้กินตลอดเวลาครับ ใส่ไว้เลยนะครับไม่ให้ขาด พูดง่ายๆคืออยากกินอาหารสำเร็จรูปก็กินครับ ก็ใช้ตัวนี้ลองด้วยนะก็กินกันไป นะครับ อยากกินแหนแดงก็กินไป เราไม่จำกัดครับไม่ต้องไปหาสัดส่วนอาหารกับแหนแดงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็มีอาหารเสริมด้วยก็คือ อ่า ฝุ่นข้าวโพดครับ ผสมน้ำ <laughs> ไม่กินละลายนะฮะกิน มันก็อิ่มมันก็มีความสุขอยู่ดีนะครับ นี่ครับแต่ที่ น่าสังเกตคือมันชอบกินแหนแดงมากๆนะครับ นี่ครับไก่สมบูรณ์ทุกตัวครับ ไข่ตอนนี้ สี่สิบเอ็ด ถึงสี่สิบห้าฟองต่อวันเลยนะครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำง่ายๆครับนี่ผมก็ปลูกต้นมะนาวไปด้วย นะครับแล้วก็นี่คือต้นหูเสือให้ไก่จิกกินนะฮะแก้พวกหวัดด้วย แต่ว่าเรามีตะข่าย นะตะข่ายให้ ไม่ให้ไก่เข้าไปคุ้ยเขี่ยข้างในนะฮะ นี่ครับ อันนี้คือต้นไผ่ รอบๆโรงเรือนเขาโรงเรือนเขาก็ทำประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเองนะฮะ ไม่ได้แพงนะครับ เปิดแค่ด้านด้านเดียวนะครับกลางคืนก็ปิดกันลมนะฮะฝนตกเขาก็เข้าเข้าร่มเองนะครับ นี่ผมผมเลี้ยง ประมาณ ห้าสิบตัวนะครับ ห้าสิบตัว นะครับ ก็เน้นอิสระครับ ไก่ธรรมชาติครับไก่ไก่ไข่อารมณ์ดี นะฮะนี่ครับ สำคัญที่สุดก็คือการจัดโซนนิ่ง คือแบ่งพื้นที่ ไก่เนื้อก็ไก่เนื้อไก่ไข่ก็ไก่ไข่นะครับ อันนี้ก็คือ อยู่รอบๆบ้านนะฮะไม่มีกลิ่นเหม็นด้วยนะฮะเพราะแหนแดงน่าจะมีจุลินทรีย์ที่ กำจัดกลิ่นได้ดีนะฮะด้านด้านทิศตะวันออก ก็เป็นโรงเรือนควายนี่เป็นเถียงนาน้อยครับ นะครับ นี่ครับง่ายๆครับใช้ชีวิตไม่ได้ยากหลังโควิด ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับที่ จะทำให้พี่น้อง ได้เลี้ยงอยู่เลี้ยงกินครับปลูกอยู่ปลูกกิน นะครับ ก็ลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายลดความเสี่ยงต่อชีวิตได้ค่อนข้างดี โดยใช้องค์ความรู้ ประสบการณ์นี่แหละครับสำคัญที่สุดมาใช้ อันนี้คือฐาน ที่ห้าไก่ไข่ ไก่ชนบาทเดียวนะครับ นี่ครับดูสังเกตดูฮะ เขา เขาอารมณ์ดีครับนะครับนี่ครับ <coughs> นี่ครับ นี่คือเลี้ยงอยู่เลี้ยงกินครับที่เหลือก็ขาย ทุกวันนี้ก็แบ่งขายครับ ประมาณวันละ หนึ่งร้อยบาท นะฮะแต่ต้นทุนอาหารต่ำมากหนึ่งกระสอบเลี้ยงได้ประมาณสิบวันนะฮะ กระสอบหนึ่งก็ตกที่ประมาณสามร้อยแปดสิบ นะครับ ก็วันละสามสิบแปดบาท แค่นั้นเองนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับเพราะว่ากระสอบหนึ่งอยู่ได้สิบวัน โดยใช้แหนแดงครับเลี้ยงง่ายๆนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมา เล่าถึง การเพาะเลี้ยงแหนแดง ง่ายๆแต่ คุณค่าทางอาหารสูงมาก นะครับนี่คือแนวทางหนึ่งนะฮะที่ ชาวบ้านจะได้นำไป พี่น้อง ทั้งหลาย จะได้นำไปประยุกต์ใช้กับ การทำการเกษตรอยู่ที่ ที่บ้านได้นะครับ